หนุ่มบุรีรัมย์วัย 51 ปี ซึ่งทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานคร แบ่งช่วงเวลาช่วงวันหยุดไปพลิกฟื้นผืนแผ่นดินของตัวเองที่จังหวัดบุรีรัมย์จากทุ่งนากลายเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบไม่คาดคิด โดยใช้เวลาเพียง 3 ปี โดยที่ดินจำนวน 7 ไร่ในพื้นที่โคกตาหึงตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเคยเป็นที่รกร้าง กลายมาเป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ โดยเจ้าของพื้นที่คือนายวิษณุวุฒิวงศ์อายุ 51 ปี ซึ่งเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเป็นผู้พลิกฟื้นผืนดินผืนดังกล่าว ซึ่งอยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านโคกตาหึง โดยภายในที่ดินจะมีสระน้ำขนาด 30 เมตร ยาวกว่า 50 เมตร 1 ลูก มีการปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้นหลากหลายชนิด เช่นต้นยางนา ต้นแค ต้นประดู่ ไม้ไผ่ กล้วย และพืชสวนครัว รวมถึงผักหวานป่า โดยนายวิษณุเล่าว่าตนทำงานอยู่ที่กรุงเทพ มีตำแหน่งเป็นผู้จัดการคลังสินค้าเวชภัณฑ์ของบริษัทแห่งหนึ่ง มีรายได้เกือบ 100,000 บาทต่อเดือน ที่ผ่านมาในแต่ละเดือน เงินเดือนก็จะพอดีพอใช้ในแต่ละเดือน ไม่มีเงินเก็บ เนื่องจากตนเป็นคนเจ้าสำราญชอบเที่ยว ต่อมาปี 2561 เริ่มคิดได้ว่าถ้าแก่ตัวลงแล้วใครจะดูแล ตนจึงศึกษาศาสตร์พระราชาทางอินเทอร์เน็ต และเริ่มลงมือทำด้วยตนเอง โดยทุกวันเสาร์หลังเลิกการก็จะขับรถจากกรุงเทพไปที่นา ส่วนวันอาทิตย์ตอนเช้าก็จะเริ่มพัฒนาที่ดิน เมื่อถึงตอนเย็นก็กลับไปทำงานตามปกติ โดยทำลักษณะนี้ติดต่อกันมา 3 ปีจนถึงปัจจุบัน โดยสิ่งที่ภูมิใจบ้างที่สุดคือได้ลงมือทำด้วยตนเอง ความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าถึงแม้โลกจะพัฒนาไปก้าวไกลแค่ไหน แนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ยังคงเป็นอมตะเสมอ วัดที่แสนทุปี รายงาน ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นำข้าราชการทหาร ตำรวจ พลเรือน พนักงานรัฐวิสาหกิจ กลุ่มพลังมวลชน ประชาชน นักเรียนนักศึกษา ร่วมพิธีจุดเทียน เพื่อน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นตัวแทนถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมจุดเทียนก่อนจะต่อเทียนไปยังผู้ร่วมงานทุกคน จากนั้นผู้ร่วมงานได้ร่วมกันยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 89 นาที โดยมีการฉายวีดิทัศน์พระราชกรณียกิจที่ยังคงเป็นภาพความทรงจำและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบชั่วนิรันดร์ ขณะที่กลุ่มประชาชนจิตอาสาในจังหวัดกว่า 200 คน ได้ร่วมรำโทนเทิดพระเกียรติร.9 สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมกันนี้จิตอาสาที่มาร่วมรำเทิดพระเกียรติได้ร่วมกันบริจาคเงินมอบเป็นทุนการศึกษากับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรี 2 ด้วย จรัญบรรยงเสนา รายงาน นางเดือนบุญช่วยอายุ 48 ปีชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี ร้องทุกข์ผ่านผู้สื่อข่าวว่าเมื่อคืนวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาตนกับญาติๆ 3-4 คนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่หน้าบ้านจากนั้นมีนายสวัสดิ์อายุ 58 ปีซึ่งเป็นเพื่อนบ้านมาที่บ้านตนเองและบอกว่าหมาของตนนั้นไปกัดที่ขาจากนั้นได้เดินกลับบ้านไปเพียงชั่วอึดใจต่อมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดโดยลูกชายคนรองเดินมาบอกว่าเห็นนายสวัสดิ์ยิงหมาของตนตายแล้วจึงตามไปสอบถามจากนั้นนายสวัสดิ์บอกว่าได้นำไปฝังแล้วโดยนางเดือนรู้สึกสงสารหมาที่เพิ่งจะคลอดลูกได้เพียง3 วันและถูกยิงตายต่อหน้าลูกอ่อนและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากทางด้านนายธนพัฒน์ซึ่งเป็นลูกชายนางเดือนบอกว่าขณะเกิดเหตุนั้นตนได้เดินออกไปทางด้านหลังบ้านและเห็นนายสวัสดิ์เดินถือปืนมาที่คอกหมาจากนั้นได้ใช้ปืนแก๊ปลั่นไกยิงหนึ่งนัดและนำเอาร่างของหมาไปด้วยโดยไม่สนใจใคร ทั้งนี้เรื่องหมากัดนั้นแม่ตนก็พร้อมที่จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แต่ก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นก่อนหลังจากนั้นแม่ได้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.กบินทร์บุรีทั้งนี้พนักงานสอบสวนจะเรียกผู้ก่อเหตุไปสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง ชัชวาล สิริปินรายงาน พันเอกทวีพรคณะทองผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 5 สั่งการให้ร้อยโทภูมินทร์บุญรัตน์พร้อมกับทหารลงพื้นที่ทำงานร่วมกับทหารหน่วยพัฒนา 45 และทหารชุดกองกำลังเทพสตรีและตำรวจสภ.ควนโดนนำรถแมคโครเร่งขุดลอกกิ่งไผ่และเศษขยะซึ่งถูกน้ำพัดมากีดขวางทางน้ำที่บริเวณคอสะพานทำให้มวลน้ำเกิดการไหลช้าและไหลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชน ขณะที่สภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสตูลยังมืดครึ้มบางพื้นที่มีฝนตกในขณะที่มวลน้ำจากตามภูเขาได้ไหลมาสะสมกับน้ำฝนที่ตกมาหลายวัน ขณะนี้มวลน้ำจากฝายชลประทานดุสนตำบลควนโดนมวลน้ำจำนวนมากได้ไหลเข้าสู่พื้นที่หมู่ที่ 2 บ้านสะพานเคียนตำบลควนโดนโดยน้ำได้ไหลเข้าท่วมบริเวณริมคลองเช่นเดียวกับที่พื้นที่บริเวณสะพานโยงหมู่ที่ 1 ตำบลควนโดนเจ้าหน้าที่ทหารได้เร่งขนเครื่องใช้ไฟฟ้าขึ้นที่สูงช่วยชาวบ้านจำนวน 5 หลังคาเรือนและเร่งประกาศเตือนญาติพี่น้องที่มีผู้ป่วยติดเตียงให้ย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัย โดยคาดว่าช่วงกลางคืนจะมีมวลน้ำจากภูเขาจะไหลบ่าเข้าท่วมพื้นที่ราบลุ่มต่ำ นิตยาแสงมณีรายงาน ผลพวงจากพายุฝนที่ตกต่อเนื่องมาจาก 2 วันทำให้ขณะนี้ในหลายพื้นที่ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าที่ไหลหลากเข้าท่วมในหมู่บ้าน เช่นในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งหมออำเภอสะเดามีน้ำป่าจากเทือกเขาแก้วที่ขุ่นและเหลืองได้ไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านที่อยู่ในที่ลุ่มหลายสิบหลัง รวมทั้งโรงเรียนวัดยางทองและวัดยางทองที่อยู่ติดกันทำให้ในวันนี้โรงเรียนวัดยางทองต้องปิดชั่วคราวไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นอกจากนี้น้ำยังได้ไหลบ่าท่วมถนนและสวนยางของชาวบ้านรวมทั้งในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลปลิกก็มีรายงานว่าน้ำได้ท่วมสวนยางพาราของชาวบ้านด้วย โดยขณะนี้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่รวมทั้งฝ่ายปกครองอำเภอสะเดากำลังเร่งลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านซึ่งได้รับผลกระทบ อย่างไรก็ตามแม้ว่าในวันนี้ฝนจะเริ่มขาดตอนแต่ก็ยังไม่ปลอดภัยเนื่องจากอาจจะมีฝนตกลงมาซ้ำอีกในระยะนี้โดยประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงยังต้องระวังและควรเก็บของขึ้นที่สูงด้วย มณีรัตน์แก้ววิเชียร พิภพประดิษฐ์ รายงาน